ใครที่มีอยู่แล้วนะฮะวันนี้นะฮะเขาออก ออปชั่นเสริมมาทีเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะคลิปนี้นะครับไม่ได้มาขายแก้ว หรือกระบอกเก็บความเย็นยี่ห้อ flet รุ่นแจ็คตัวนี้นะครับ แต่จะบอกบอกว่าปกติแล้วนะฮะแก้วใบนี้นะฮะจะมาพร้อมกับฝาหูหิ้วแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เหมาะสำหรับใส่พวกเบียร์นะครับชากาแฟหรือน้ำผลไม้เก็บความเย็นได้ดีมาก แล้วนี่ครับจุดเด่นของเขาคือมีแท่ง ice stick นะครับคนที่ใช้รู้ดีนะครับใส่น้ำเข้าไปแช่ช่อง freeze แล้วนำกลับมาเสียบนะใส่ในแก้วแล้วก็จะเก็บความเย็นได้นานขึ้น แต่วันนี้ครับเอาใจสายน้ำองุ่นแดงหรือว่าสายไวน์นะครับนี่ flet ออกตัวนี้มาเป็น option นะซื้อแค่ตัวนี้นะใครที่มีอยู่แล้วนะครับนี่นี่ฮะผม chill มาจากบ้านแล้วนะครับนำมาใส่ได้พอดีเลยนะฮะแล้วก็ปิดฝาตัวนี้ลงไปนี่ง่ายๆ หมุนปิดเลยนะครับ เวลาเรา chill ไวน์นะครับถ้าเราออกมาจากช่อง chill นะฮะเราใส่ในถังแช่น้ำแข็งนะครับมันจะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิไวน์นะครับทำให้รสชาติไวน์อาจจะเปลี่ยนไปได้ แต่ถ้าเราเก็บแบบนี้นะฮะมันเป็นการรักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับดื่มเย็นจนหมดขวดนะหิ้วไปไหนก็สะดวกสบายนี่ครับโอเคนะครับ มีอันนี้เป็นรุ่น limited นะครับมีไม่มากแต่ถ้าเป็นสีปกติจะมีหลายสีให้เลือกลองกดที่ตะกร้าดูได้เลย ใครมีอยู่แล้วก็กดซื้อแค่เจ้าตัว lidmate หรือฝาตัวนี้ มันจะทำให้ใช้ได้อเนกประสงค์มากขึ้นนะครับใส่ไวน์ได้ด้วย แต่ถ้าใครยังไม่มีกดที่ตะกร้าทั้งกระบอกเก็บความเย็นหรือแก้วเก็บความเย็นใบนี้ พร้อมกับเจ้าฝาตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้นอกจากนี่แท่ง ice stick แล้วนะครับ ยังมีหลอด pop-up ให้แบบนี้ด้วยโอเคครับจัดไปฮะตำที่ตะกร้าด้วยครับ